ต้นกระเทียมข้างบ้านค่ะ อยากกินก็มาเก็บ อันนี้เทียม กำลังออกดอกแล้วค่ะ ดอกเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ปีนี้เขาไม่ค่อยโดนฝน ก็จะแกรนแกรน ดอกไม่ยาว กินเสร็จแล้วก็จะได้ไปทำงานค่ะ เข้ากะ บ่ายสองเลิกสี่ทุ่ม กำลังขึ้นต้นอ่อนๆ อีกเยอะเลย ถ้าฝนตกลงมาก็จะ ยังมีให้กินอีก นี่ก็ใบดอกเมเปิ้ลนะคะ ไปลวกจิ้มน้ำพริกกันค่ะ โอ้ย แขนก็สั้นสั้น ช่วงนี้ของกินตามธรรมชาติ เยอะค่ะ อันนี้ก็เพอร์ซิเลีย เขาก็จะขึ้นมาทุกปี ขึ้นง่ายทนหนาว อ่อนๆเนี่ยกินดีค่ะ อร่อย ได้ผักสี่ชนิดแล้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ผักรอบๆบ้าน หากินแบบธรรมชาติ กินอยู่แบบพอเพียง นี่นะคะ นี่นะคะ Thita ก็ปรุงพริกแกง อ่อมเรียบร้อย เราก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ วันนี้ใช้ปีกไก่ น่องไก่ข้อไก่อะค่ะ ผักเขาสุกง่ายนะคะ ไม่ต้องต้มนาน อืม อร่อยแซ่บ ทำเองกินเองชมเองอีก วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดกับข้าว Thita ก็เสร็จแล้วนะคะ ลวกดอกเมเปิ้ล ผักเสี้ยนฝรั่งดอง ผักติ้ว เพอร์ซิเลีย ป่นปลาร้า แล้วก็อ่อมไก่ใส่วุ้นเส้น ใส่ใบกระเทียมป่าสวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาวันนี้มากินข้าวกันค่ะ เดี๋ยวจะไปทำงาน ต้องกินเติมพลังก่อนไปทำงานนี่ อ่อมวุ้นเส้นใส่ใบกระเทียมป่าค่ะ ก่อนไปกิน Thita ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ติดตามและให้กำลังใจ และแวะมาเยี่ยมมาชมทักทาย ขอบคุณมากค่ะอืม อืม อร่อย ใส่ใส่ใบกระเทียมป่าที่มัน จะหอมมากเลยค่ะ เราไม่มีผักชีลาวก็ ตอนนี้ผักธรรมชาติเยอะ ผักกลุ่ม อืม อืม น้ำพริก อืม เสียดายกินคนเดียวไม่มีเพื่อน มากินด้วยกันนะคะ อืม เพอร์ซิเลียค่ะ มีป่วงสั้นด้วยนะคะ อืม แล้วฟีนมักกะโรนีซอปปะ อืม ผักติ้วฝรั่งค่ะ อืม มื้อนี้ ไม่อยากอิ่มเลยค่ะ จะแกงวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋อง ปลากระป๋องไม่มี อะไรต้มเส้นใส่ไก่แล้วกันค่ะ อืม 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 ข้าวหมดจานแล้วค่ะ ใบเมเปิ้ลค่ะ อืม กินไม่ถูกเลยค่ะ อืม คำสุดท้ายผักเสี้ยนดอง กินไหมคะ อืม วันนี้ Thita ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย